โกอี๊ดบะหมี่ไข่เกี๊ยวลิ้นชักตำนานความอร่อยคู่ชาวตรัง ถือเป็นตำนานบะหมี่แสนอร่อยอีกเจ้าหนึ่งของชาวตรังสำหรับโกอี๊ดบะหมี่ไข่เกี๊ยวลิ้นชัก ซึ่งได้รับการถ่ายทอดนับจากรุ่นคุณพ่อมาเป็นระยะเวลากว่า 40 ปีแล้ว โดยสูตรที่ผสมผสานกันระหว่างจีนกวางตุ้งกับจีนฮงฮู โดยผู้สืบทอดรุ่นล่าสุดก็คือโกอี๊ดนายตินัย ว่องวงวิเศษ ซึ่งเรียนรู้และทำบะหมี่สูตรนี้ขายตั้งแต่อายุ 10 กว่าปี มาถึงปัจจุบันอายุ 61 ปีแล้ว
หมูก็ทำเองหมด
หรือนับตั้งแต่ร้านยังตั้งอยู่ในตัวเมืองตรังแถวแถวซอยสังควิทย์
ไม่ตำทีละเยอะตำทีนิดหน่อย พอกิน
กระทั่งเพิ่งย้ายมาสร้างร้านใหม่อยู่ริมถนนเลี่ยงเมือง ช่วงแยกบ้านควนแยกควนปริง บริเวณตรงข้ามทางเข้าวัดนาป้อ ตำบลควนปริง อำเภอเมืองตรัง เพื่อให้การจอดรถสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โดยยังคงมีแฟนคลับ ขับรถยนต์ตามมาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง จุดเด่นของบะหมี่ที่นี่และเป็นหนึ่งเดียวในตรังก็คือ
ถ้าลวกแบบ ใช้กรองมันช้า เลยเอามาทีละคน
จะมีการนำเส้นบะหมี่ใส่เอาไว้ในลิ้นชัก
คนไม่ตำ
เพื่อคงความอร่อย เนื่องจากทางร้านจะทำเส้นสดๆเองแบบวันต่อวัน ซึ่งถ้าวางไว้ในตู้ข้างบนเมื่อถูกลมถูกแดด เกรงจะเสียได้ง่าย โดยก่อนหน้านี้จะเป็นลิ้นชักไม้ แต่เกิดรถชนพัง จึงเปลี่ยนมาเป็นลิ้นชักสแตนเลสแทน นอกจากนั้นบะหมี่ที่นี่ก็จะมีส่วนผสมของไข่ไก่และเกลือเท่านั้น โดยไม่ใช้สีหรือสิ่งอื่นใดทั้งสิ้น จึงทำให้เส้นบะหมี่ออกมาขาว เหนียว นุ่ม โดยสังเกตได้จากน้ำลวกบะหมี่ ซึ่งยังคงเป็นสีขาวใส แม้จะลวกบะหมี่ไปมากเท่าไหร่ นั่นเพราะเนื้อเส้นบะหมี่ไม่มีสารปรุงแต่งใดๆ เจือปนจริงๆ เช่นเดียวกับเกี๊ยวหมู ที่จะทำเองสดๆหน้าร้านเลย เพื่อให้รสชาติความอร่อยไม่แปรเปลี่ยน โกอี๊ดบอกว่าตนเริ่มร้านขายบะหมี่สูตรนี้เมื่อปี 2549 หรือเกือบ 15 ปีมาแล้ว ซึ่งเป็นธุรกิจในครอบครัว มีลูกค้ามากมายหลายระดับ ขนาดขับรถเก๋งมากินก็เยอะ
มีน้ำซุปด้วย
ถึงแม้จะเป็นแค่ร้านเล็กๆก็ตาม กระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ ตนได้ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มลง จนไหล่หัก และซี่โครงแตก ทำให้ต้องหยุดร้านไปถึง 1 ปี ก่อนกลับมาขายใหม่ และย้ายร้านมาอยู่นอกเมือง ก็ยังมีลูกค้าตามมาอุดหนุน เพราะติดใจในคุณภาพและรสชาติ ทั้งเส้นบะหมี่ เกี๊ยว หมูแดง และน้ำซุป โดยเฉพาะช่วงวันหยุดหรือเทศกาล จะขายดีเป็นพิเศษ บางครั้งถึงกับมีลูกค้าเหมาไปทำบะหมี่ให้กินตามงานต่างๆ ตั้งแต่ 200 ถ้วยขึ้นไป จนบางครั้งสูงถึง 500 ถ้วย และไปไกลถึงกรุงเทพเลยทีเดียว โกอี๊ดบะหมี่ไข่เกี๊ยวลิ้นชัก ขายใน 2 ราคาคือ
นิดหน่อยเอง
ชามปกติ 40 บาท และชามพิเศษ 50 บาท เปิดให้บริการทุกวัน หยุดทุกวันอังคาร ตั้งแต่เวลา 6:30 น.ไปจนถึงบ่าย 2 โมง แต่บางวันจะขายดีมากและหมดตั้งแต่ก่อนเที่ยง ผู้สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร 062 237 4733
จะให้ด้วย ต้องใส่เครื่องไหมอ่ะ
ไม่มาจ้า ไม่ต้องปกติจนปรุงมันเองไง
เช้าจังเลยฮะ
ลูกค้ามาในเมืองอ่ะ
อืม
ลูกค้าที่เคยรับประทาน
ลูกค้านี่ในเมืองนี่100% แต่ว่าหมดทุกวันอย่างนี้แล้วกัน
ครับผมหมด บางวันก็ไม่พอ
อันนี้ก็ เส้นนะครับกี่กิโลได้
เส้นเหรอ
ได้กี่ถ้วยได้นะฮะ
ก็
那我
อ่าซื้อกินซุปอ่าอร่อยอร่อย
Nice, nice.
อ่าย่าย่าโอ เคโอเค
Yeah, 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 yeah.
กินก่อน
Nice.
สาเหตุของโดยเฉพาะลิ้นชักนี่มันมีที่มาไงอะ
ที่มาก็ มันแบบ มันจะตั้งโชว์ไม่ได้เพราะเส้นมันจะแห้งจะเสียเพราะว่าไม่ได้ใส่สารกันบูดใช้ไก่เกลือแร่ ครับผม แล้วอย่างนั้นแหละทำ
ถือว่าเป็นเจ้าเดียวในจังหวัดตรังใช่ไหมที่มีแบบนี้
ครับผมก็มี2 เจ้า3 เจ้าเพราะว่าผมหัดให้เขา หัดให้น้องๆเขา แต่ว่าเขาเพิ่งเปิดหลังผม
แต่เรานี่ถือว่าเป็นต้นตำรับ
ครับผม สืบทอดจาก บรรพบุรุษ
การไว้ในลิ้นชักนี่มันทำให้เส้นหมี่เป็นไงบ้าง
มันจะไม่แห้ง มันจะสด ถ้าตั้งแบบนี้เหมือนร้านอื่นเส้นจะแห้ง เพราะว่าร้านอื่นก็ตั้งโชว์ได้เพราะว่าก็ใส่สารต่างๆไง เลยอันนี้ไม่มีสารเคมีต่างๆแม้กระทั่งน้ำซุป จะไม่ใช้ผงชูรส
ทราบว่าในส่วนของแผ่นเกี๊ยวนี่ก็ทำสดๆเหมือนกันใช่ไหม
ทำสดครับทำจากเส้นหมี่เนี้ยรีดให้บาง
ตรังสตอรี่ รายงาน